I have a dream, that's all I need. I'll make it
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Toey Gaming นะครับ อยู่กับ Youpikker อี พี สอง นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นอีกหนึ่งวันนะ ที่เริ่มมีรายได้เข้าแอปนี้มาแล้วนะครับ โดยเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการที่ผมแนะนำเพื่อนโหลดแอปนะครับ แล้วก็ เพื่อนเราไปสั่งซื้อสินค้านะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ารายรับวันนี้นะผมตื่นมาผมก็ตกใจนะ วันนี้ได้มาหกบาทกว่านะครับ ยอดรวมผมนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำมานะ ผมทำตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับ ตอนนี้มียี่สิบห้าบาทนะครับ ถึงจะเป็นเงินเล็กน้อยนะครับ แต่ในอนาคตผมว่ามันจะเยอะกว่านี้แน่นอนถ้าเราตั้งใจและศึกษาอย่างจริงจังนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมจะมาสอน การสมัครนะครับสำหรับคนที่มีแอปแล้วนะครับ ที่ โหลดผ่านรหัสแนะนำของผมนะครับ ก็คือ หนึ่งหกสี่ศูนย์สี่แปด นะครับ ว่าคุณจะเป็น Youpikker ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกจากแอปนี้ เอ้ยออกจาก user นี้ก่อนนะครับ เพราะ user นี้เป็น user หลักผมนะ เดี๋ยวผมทำการออกก่อนนะครับ สักครู่นะ ผมจะใช้ user หนึ่งลองสมัครให้ดูนะครับ ว่าคุณจะเป็น Youpikker ยังไงนะครับ อันนี้เป็น user รองผมนะครับ ที่ยังไม่ได้เป็น Youpikker นะครับ ถ้าทุกคนอยากเป็น Youpikker เพื่อรับรายได้แบบผมนะครับ แบบอยู่เฉยๆก็ได้ตังค์นะครับ แค่เราแนะนำเพื่อนหรือว่าเราขายสินค้า เองนะครับ ขายสินค้าเอง ผมจะมาแนะนำใน อี พี สาม นะครับ ง่ายๆมากๆนะครับ ไม่ต้องแพ็คของเองนะครับ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของเองนะครับ แค่มีหน้าที่โพสต์อย่างเดียวนะครับ เราก็จะได้รับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับ จากการสั่งซื้อนะครับ การสมัคร Youpikker นะครับ เราคลิกตรงเมนูตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ว่าจะมีคำว่า Youpikker นะครับ เรากดเข้าไปสมัคร Youpikker เลยนะครับ อย่าเรียกว่าเป็นการลงทุนนะครับ แค่เป็นการซื้อสินค้าสิ่งที่เราชอบนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเห็นไหมครับ เมื่อเราซื้อสิ่งที่เราชอบเรา มันมีรายการให้เลือกเยอะนะครับ เราอยากได้แบบไหนนะ อยากได้อะไรครับ เราก็สั่งซื้อเลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ทุกคนจะมีคูปอง ที่โหลดผ่านผมนะครับ จะได้ส่วนลดอีก สามสิบ บาทนะครับ ก็จะเหลือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ กว่าบาทครับ สี่สิบเจ็ด บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คุณก็จะได้เป็น Youpikker เพื่อรับรายได้จากผมนะครับ เมื่อเราชอบสมมติอยากได้นาฬิกา กดซื้อเลยนะครับ เราก็กดซื้อเลยนะครับ กดซื้อแล้วเราก็เลือกสีนะครับที่ชอบนะครับ กดซื้อ ครับมันก็จะมีค่าจัดส่งนะครับ ยี่สิบสอง บาทเห็นไหมครับ คุณจะได้คูปองส่วนลด Youpikker สามสิบ บาทเห็นไหมครับ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เราเลือกแบบเก็บปลายทางก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกแบบเก็บปลายทาง เราจะเป็น Youpikker ต่อเมื่อเราได้รับสินค้าและจ่ายเงินแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น Youpikker แต่ถ้าเราใช้แบบระบบโอนเงินนะครับ เราก็จะเป็น Youpikker ทันทีในวันนั้นนะครับ และเราก็สามารถเริ่มสร้างรายได้กับ Youpikker ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดแอป Youpikker ไว้ใต้โพสต์นะครับ กับกลุ่มไลน์นะครับ แอดมาสอบถามพูดคุยกับผมได้นะ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ เพื่อสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันนะ ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะได้ รายได้ หนึ่งหมื่น ภายใน สอง เดือนนี้นะครับ คอยติดตามชมนะครับ เพราะผมเริ่มโหลดแอปมาวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ยังไงอย่าลืม กด ติดตามกด Subscribe แล้วกดแชร์คลิปนี้ไปเพื่อเป็นความรู้นะครับ แอปนี้นะครับ ผมรับประกันว่าไม่มีการโกงแน่นอนนะครับ เพื่อนๆได้รับเงินแน่นอนนะครับ เพราะผมศึกษามาก่อนแล้ว ไม่งั้นผมไม่กล้าที่จะ ตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่สนใจก็ลองดูสินค้าก่อนได้นะครับ ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน หรือเราอยากได้สินค้าไหนเราก็ซื้อ ได้ในแอปนี้นะครับ มันจะทำงานเหมือน Lazada เหมือนกันเลยนะครับ เพราะ backup ของแอปนี้ก็คือ Lazada นะครับ และอย่าลืมโหลดแอปผ่านลิงก์ผมแล้วใส่รหัสเชิญ หนึ่งหกสี่ศูนย์สี่แปด ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี สาม ครับ ผมจะสอนวิธีการแชร์ขายของสินค้าในแอปนี้ง่ายๆ ว่าทำยังไงนะครับ
And how careless we could be.